มอนมาแม่ขึ้นรถเร็วๆ แง่หนักเว้ยมึงสิไปบ่ไปกูไปก็ได้พ่อไปก่อนมันเลยไป ว้าย บ๊ายบายจ้าหนาวอย่ามาแตะตัวฉัน ไปเลย สารมาลีล่าอะไร สมน้ำหนาเนี่ย ไป ตอนนี้จะค้นของไป อยู่เที่ยงหน้าหน่อยอีกครั้งหนึ่ง ไปกันเลย
มีเสียงหน้าหน่อยได้
ไปเลย let's go สวัสดีจ้า ตอนนี้หนูกะย้ายบ้าน มาอยู่ตรงไฮนาจ้า อันนี้ก็คือบ้านหนูตั้งแต่หนูน้อยๆพุ่นละจ้า เดี๋ยวหนูจะพาไปดูกันว่ามันเป็นจังไหนตอนนี้พ่อก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วจ้า แล้วหนูไปโรงเรียนกะ พ่อกับแม่สิกรีดยางอยู่ตรงนี้แล้วหนูก็ย่างออกมาถารถตู้รถตู้ก็สิมาฮับจ้านี่ก็สิเข้าไปดูตัวบ้านกัน อันนี้ก็จะเป็นไอเดียแล้วก็ตุ้ยๆที่อยู่ข้างหลัง มาดูบ้านกันจ้า เอามันเป็นบ้านเก่าหนูได้เนี่ย หนูอยู่ตั้งแต่น้อยๆพุ่นได้เนี่ย นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวหนูพาขึ้นไปดู
อันนี้ก็
ตอนนี้ทำความสะอาดแล้วจ้ะ
ทำความสะอาดแล้ว
ขึ้นไปเบิ่งกัน
หนูก็เป็นคนซอยทำความสะอาด
หนูบ่ได้มาเฮ็ด
อีอันนี้
ตรงนี้กะสิ
ปืนสิเปื่อนแล้วเลย
ตัวนี้ก็สิเป็นหมองโล่งๆจ้ะตะกี้ตอนหนูอยู่ก็สิมีกำแพงกัน ข้างในนี่ก็จะเป็นห้องกันกันกะสิมีกำแพงกัน แล้วก็เป็นห้องแล้วตรงนี้ก็ เป็นครัวจ้ะก็สิเป็นหมองบอนนอนที่นี่แหละจ้ะบ้านหนูอยู่เนาะตั้งแต่น้อยๆแต่ว่าตอนนั้นหม่อนยังบ่เกิดจ้ะ
มันหน่อยไหมยังดังมันมาเกิดนะคะ
แม่นแล้ว นี่ เดี๋ยวจะข้างบนกับบ่มีหยังมากมาย ก็จะเป็นบ้านแบบนี้ เดี๋ยวพา ลงไป ชมสวน สวนบักมี่ และมีต้นปาล์ม
แล้วมีบอสางนำ มือเสาไอเดียการลงไปทำความสะอาดในบอสางจ้ะ
ไปจ้ะ มีสาหนามด้วย
สนามแบบปวดลึกเลย
อันนี้เขาจะเอิ้นต้นมะพร้าวป่ะนี่ แม่นแหละ ต้นมะพร้าว มีต้นโคโคนัท นั่นก็คือต้นมะพร้าว แล้วก็ต้นบักมี่ ซึ่งมีบักมี่อยู่ข้างบน ฮะ นี่เดี๋ยวนี้พาเดินดู อันนี้ก็เขามาอยู่ในสวนกะพุ่นเลยจ้ะ ยาวเหยียดไปฮอดพุ่นก็สิมีต้นปาล์มมีต้นบักมี่ต้นบักตะรอง แล้วก็ บักพร้าว
เพราะว่าเขาค่อยอาบน้ำได้หนิวะ
อันนี้ก็คือ น้ำสางที่เอาไว้อาบน้ำจ้ะ แล้วก็สิมีสระ ตอนน้อยๆหนูจะบอกให้ฟังว่า ตอนน้อยๆนะหนูมีจักรยานอยู่ โอ้ย
<laughs> หน้าตา
มันเสียงดัง
จ้ะ
แหละจ้ามาฟังต่อตอนน้อยๆหนูก็มีจักรยานเนาะบ้านหนูก็อยู่ตรงนี้ล่ะ กูก็ปั่นจักรยานมาตั้งแต่เนิ่นพูนละจ้าแล้วก็ปั่นไปไปไปมาจนมาฮอดบ้านจนมาฮอดตรงนี้หนูเบรกบ่อยู่กับมันเลยลงสระ <laughs> นี่แหละจ้านี่คือชีวิตวัยเด็กที่แสนสนุกสนานกับการอยู่สวน มันก็บ่มีอหย่างมากมายจ้ะ พาเดินไปชมรอบๆมื้อนี้ก็ขนของเอามาไว้นะจ๊ะเพราะว่าจะพอจะมาอยู่ตุบ้านหลังนี้ เสียงดังที่ทุกคนเห็นของหนูก็นู้นอยู่โอ้อยู่บักไก่พุ่นละจ้ะ นี่หนูจะพาไปดูต้นหมี่ มีหลายต้นมากเลยจ้ะน้ำทางพุ่นทางพุ่น มีแบบ เยอะมากและตรงข้างหน้าหนูนั่นก็คือวัดจ้ะ นี่ วัดที่ หนูเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วเทื่อนึงว่าหนูมาชมเที่ยววัดนี้นี่อยู่ไกลๆหนูเลยอยู่นั่นแหละแล้วแต่หนูตั้งแต่น้อยๆเผื่อจะก็เลี้ยวไปก็สิเห็นธาตุยาเดี๋ยวหนูพา เดินไป หาพ่อก่อนจ้ะ อันนี้ก็คือห้องน้ำจ้ะ ที่ เวลา เขาไปเหี่ยวหรือไปขี้ยามใดจะระแวงว่าจะเห็นงูบ่จ้ะเพราะส่วนมากงูมันมักสิมาหลอกคาบ
ช่างไฟจำเป็น
พุ่นละจ้ะนี่ก็คือ ของ ที่จะค้นมื้อนี้กระเทยมันมากระทายรูปอยู่ค่อยๆเห็นหมากอันนี้บ่จ้ะ เขาเจ้าเอิ้นว่าหมาก หยังฮะ หมากเม็ก
โอ้ยมันบ่ได้ยากมันกินทอดไข่แล้วก็แล้วซื้อปิ้งตับให้ก็บ่กินมื้อเช้าก็ทอดไข่คือเก่า
นี่ หนูจะพาทุกคนหยิบเอามากิน
โอ้ยจ้ำแจ่วต้มไม้แล้วก็แล้วนี่บ่ได้ยากที่รถขี้โผอยู่โผโผโผอยู่ด่ากันบ่ด่าขี้โผโผขี้โผ
หนูต้องโดดเอาเพราะหนูเอื้อมมาถึง ไม่ว่าจะสูง แค่ไหนก็ไปถึงหนึ่งสองสามเยี่ยม ส่งเกือบรุดดัก
เอาเติมไว้จูใส่หอย
ให้จะกินให้ดู
พอกินข้าวว่ากันเลยด้วย
อันนี้ ย้อน อ๋อบอกเข้าปาก เอาไหม <laughs> ว่าเขาจะกัน โอ๊ย เดี๋ยวถาไปเบิ้งตอนหนูก็พอแล้วก็นอนเลยก็ ไอเบี้ยวลุงไว้ไว้เบี้ยวเลยก็ตุ้ตุ้ยคนคล้องเข้าบ้านกันจ้าเดี๋ยวถาไปเบิ้งตอนนั้นกันเลย เลย ใครใจดีกะมาขนซอยในเด้อจ้าอันนี้ก็คือของที่สมูอยู่มือนี้ ถาไปชมตอนคนกันเลย
รู้ไปยังบ่รู้
ไปโดนแห่ซื้อน้ำแข็งหนึ่ง
โอ้ยงั้นไกลๆบอก
ห่วยมันกระบอกไก่ได้ล่ะกูเลยหอยได้บัก หลายเรื่องผุนหัวตะนานมากเลย
ไก่กับไก่นึกว่ามันอยู่หนานี่บอก
เขาเราพักกันหิวหน่อย ขอนใส่หัวมันอยู่
มันคือไปเองนะตอนนั้นมันคือ
เมืองหนามันห่อนกับห่อน
ตีกันซะเนาะสองเอ้ยน้องนี่เนาะ
ห่วย เมื่อยกับเมื่อยมึงพอ
อย่างคนตีกันอยู่มื้อนี้
เขาเลยหิวน้ำคืออย่างโอ้
คู่เอกนี่คู่เอกคู่ปั๊บนี่
หิวน้ำพวกกินน้ำสวน
เฮ้ยก็
เฮ้ย
โอ้ย
จะอื่นนั่น
เอากินไปกิน
พ่อเขามาซื้อจักรยานไหมเครื่องนึง
ฮะ ซื้อจักรยานจังได
ซื้อจักรยานแล้วหนูสิอันเพื่อปูมะนาวแล้วหนูก็สิปั่นจักรยานไป
พอบ่มีเงินแต่เฮือนกันยังที่เหมือนนอนเฮือนเถียงห่างนี่บ่นี่
ยืนหนุ่มบัก
เออ
จักรยานจักบาท
เอาขอจะละขอได้แฟน
FC หนูขอเงินแน่ หนูจะเอาไปซื้อจักรยาน
ขอเพิ่นดีๆสิล่ะ
ว้ายสมนาโลด จะจ้าคุณอีกข้างหลาย
ขอดีๆจ้ะล่ะขอดีๆจะกราบดีๆเอากราบเอากราบ เนอนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
FC หนูขอเงินแนนสุเซอร์จักรยานเมื่อมึงคลิปนี้หลายๆด้วยจ้า
เออถือได้เนาะ
บ่มีจักรยานขี่ครับ แต่น้อยจนใหญ่บ่ได้จักรยานน้ำเพิ่นครับ ย้อนว่าพ่อเป็นคนทุกข์คนยากที่แหละครับ มื้อนี้ก็ย้ายของครับมื้อนี้ย้ายของครับ ย้ายของ เนี่ยครับ
เป็นคนสื่อมา
ก็สร้างเลย
ย้ายของที่มาอยู่ไอ้พี่ครับมาอยู่บ้านหลังใหม่ครับ มาขออาศัยเพิ่นอยู่ครับ นี่ก็คือไอ้กำลังต่อไฟครับ
ช่างไฟในตำนาน
ช่างไฟในตำนานครับช่างเดี่ยวหำโปงครับ ก็คือต่อเอาน้ำสายไฟวัดนี่นะครับนี่ครับ สายไฟเพิ่นแล่นเข้าวัดครับ ขอใส่น้ำเพิ่นชั่วคราวครับ พอได้เฮ็ดกระต๊อบน้อยอยู่ครับ สถานบ้านหลังนี้กับบ้าน ลูกสาวแต่น้อยๆนะครับ แต่ก่อนผมตั้งแต่วัน นั่นผมก็อยู่นี่แหละ
ตั้งแต่บ่ได้อีสุภู
<laughs> ผมก็อยู่นี่แหละครับอยู่นี่อาบน้ำกันเนาะน้ำต่างอยู่สั่นนะครับ ครับ
แต่หนูอยู่อนุบา
อาบน้ำสางตั้งแต่ลูกสาวผมอยู่อนุบาลครับ
ล
ก็เลี้ยงมาพายใหญ่อยู่นี่แหละครับ
หนูอยู่อนุบาล
ติดวัด
เดี๋ยวหนูก็แล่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 ไปยืนรถคุณย่าอยู่ตรงนี้ให้รถตู้มารับแล้วก็ไปโรงเรียน
ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยครับเด้อก็เป็นกำลังแรงใจให้นะครับ อาจจะมีคลิปดีๆจะได้ไปรีวิว
อีดอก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 
เกี่ยวกับ การหาอยู่หากิน หน้าฝนกับไส้เบ็ดว่านแหไปสั่นนะครับ หานกคงนกคาเข้าป่าหาหน่อไม้
พ่อพูดมาให้หนูกินน้ำโคก
เอามันก็กินได้ล่ะ นี่ครับชีวิตวิถีอีสานบ้านเฮาก็เป็นซี่แหละครับ คนเฮาเกิดมาเลือกเกิดบ่ได้ครับแต่เลือกที่จะเฮ็ดได้ครับ เลือกที่จะเป็นได้ เฮาสร้างความดีบ่ได้เฮาก็จะไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขา
อีพ่อ
เฮาอยู่แบบพอเพียงก็ถือว่าเป็นความสุขทางใจแล้วล่ะครับ อยู่ไปแบบนี้แหละแต่ละมื้อแต่ละเว้นครับหาอยู่หากิน ถ่ายคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ เอาถ่ายให้พี่น้องคนเบิ่งต่อ เอาขนของไปขนของขึ้นไปเถอะ
เอา
ขนของขึ้น
ไว้มือเดือด มาเอาได้ไปไว้แน่ บอล
เอาพี่ก้อนหนึ่ง
มึงเหมือนมันเขาจะเอาอันนี้ขึ้นเลยนะ
มันนะคะ หนัก ลงบ่ขึ้น มันหนักเอาพัดลมดีกว่า พัดลมเบากว่า
หวดเด้อหวดเด้อ
วันนี้เขาก็จะมาตกแต่ง
อันนี้ก็จะมายกของ
น่ะ เห็นว่ายังหวดอยู่ เอาอีมอนเลยอีมอน
มีคนหมวกกันน็อกหมอยลำดังนั่น
เอาหมวกกันน็อกมาตัวอีมอนน่ะ
พัดลมแปลว่าแฟนเรากำลังกอดแฟนอยู่
แฟนไม่รัก ส่ายหัวตลอด
เพราะแฟนชอบสายหัวสายหน้า แฟนไม่รัก
เข้ากะ
โอ๊ย ยังเนี่ย
เขากำลังมาผิวเด้อเนี่ยเขากำลังมาผิว
ให้มากผิว
มาผิว
โอ้ยว่ามันมากผิวเด้อนี่มันล่มใส่ขี้ดินทรายเลย
โอ๊ย
มา
พอมึงนุ กอดแฟน
ว้า
ไปเร็วๆขึ้นเร็วๆฝนสิตกก่อนนี่
ย้อนหมวกกันน็อกนี่
เขาสิบ่แล้วเด้ เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเฝ้าคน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  พอทันแล้วพอทันแล้วฝนสิตก ฟ้ากำลังครึ้มมาพุ่นน่ะ มันอยู่เทิงนั่นล่ะมันอยู่เทิงนั่นล่ะ มันอยู่เทิงเอาของตูดเข้าไปข้างในไปเอาของยับเข้าไปข้างในอ่ะ
ทุกคนเมืองขาวอีหลี ขาว
โอ้แป้งหมดน่ะ
ก็ขี้ดินตอนที่หนูนั่งนั่นเลย้
โอ นั่งไอ้ขอจักรยานนั่นบ่
นะฮะ
โอ้ยคนที่สงสารม่อนอยู่บ่ฮะ
สงสาร
สงสารอยู่บ่
สงสาร
โอ้คนที่สงสารอยู่เนาะ
ขาวเลย
ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมซื้อจักรยานน้อยมาฝากน้องม่อนนี่เด้อครับเด้อ <laughs>
ยกตูนนะ
ยกของเข้าไปไว้ในบุญบ่ให้มันตันทางไหม
โอ๊ย ปีนขีดกันหนีอยู่
ไป
โอ๊ย
ไปเร็วๆไปเร็วๆ
จะไปดีดี ของราคาแพง5,000ทอน10 บาทได้นะ <laughs> เนี่ย
พี่บ้านเราขึ้นหน่อยก็หัวหนู
ไปยังเพิ่งมากับเมื่อเดี๋ยวข้าวมันเนี่ย อันนี้บอก
แล้วมันจะสร้างได้ไหมมัน
บอก ก็ไปเอาไหม ไปจ้า วิ่ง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 ไป
ทุกคน ฝากเป็นกำลังแรงใจให้หนูด้วยนะจ้า
การดับหมดเลย
เอาไงดีไอเดียว
นี่ยังกระเป๋าเพื่อนกับผ้ากันขา
โอ้จากกระเป๋าไอเดียว
เอากินน้ำร้อนเลยกินน้ำเย็น
มีน้ำเย็น
กินเอา
เอาก็ได้เป่าซะ
มันเสียวเขียว
เขาก็เป่าน้ำร้อนเป่าน้ำเย็นมานี่แม่โอ้ย
มอนเท้าตรงนี้
กระเป๋าไอเดียว
ต่อไฟก่อน
ไปจ้าลุยต่อ
ฝากเป็นกำลังใจให้หนูนะจ้า
ควร
เอารถเทียบเลยเอารถขึ้นเทียบ
ฮะ
เอารถเปียกไปเทียบไปเลย สายไฟ
คนไปจ้าคนกระเป๋าไปจ้า อะไรนี่ โอ๊ย กระเป๋าเพื่อนกันนักหนัก ไป คนไปไว้บ้าน
เดี๋ยว ตัดใบคำเอา
นี่ก็สูงพอแล้วนี่นะ แต่สูงเท่าไหร่ทอ
เอาขึ้นไปอยู่ข้างบนจะเอากระเป๋าให้ ไปเช้า
ซื้อกินน้ำ
อู้ง่ายอีกแล้ว
จะไปตัดมันไหมห่วย ตัดให้ยังเอาไว้ง่าเดียวตัว
กับมามือ
ไม่ได้
เอามือกล้องยังไงคือ
โอ้ พูมันคือกล่อง
มือกล้องยังไงคือเอาจอใส่ตาจะฟ้องกัน
พู กูบอกมึงมาถือกล่อง
มา
กินน้ำกูได้จ้าฝากเป็นกำลังใจให้หนูคุณน้องด้วยนะจ้า
พวน มาเร็วๆฝ้าวคือรอดไปค้นของอีก เอ้ยจะเป็นเบรกคักเบรก ขึ้นดีๆแล้วไปจ้าไปเบรกของต่อ ไปแบกของต่อจ้าไปถึงสารเพลลี่ล่าอะไร จ้าตอนนี้กะมาฮอดบ้านแล้วตอนนี้ทุกคนก็กำลังขนของขึ้นรถเดี๋ยวหนูจะไปขนของพ่อแล้วก็ของน้องไปขึ้นรถจ้า ไหนให้คนอะไรบ้าง คุณเสื้อผ้าเพิ่นก็ได้ ไปอยู่บ่กติงาม
เอาไปให้
ขนของกันอยู่นะจ๊ะโอ้น
นักขนของครับ ย้ายบ้านครับย้ายบ้าน
วุ่นกระเทยหม่อน
ย้ายบ้านย้ายซองก่อนครับ
บ้านเพิ่น
หาหมองอยู่ใหม่ก่อน ไปอยู่หมองอยู่ใหม่ก่อน
พ่อเอาอันนี้เป็นที่นอนนะไฟฟ้าไปแล้วมั้ง
เอาไปแล้วเนาะ
ของเข้าแหม มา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 
เอานี่ไปก่อน ย้ายหมองก่อนครับย้ายหมองก่อน
ไปจ้า
มีลูก พ่อเขาก็ตีลุงอะไร
อาหารการกินไข่ผักทุกสิ่งทุกอย่าง วัน
เพิ่มเร็วๆ มือว่านก็ไป ปลูกยา
เอาคือไป
นักอยู่ ตอนนี้นักก็เกาพูไป
เร็ว นี่แหละม่อนคน
ปาด
ห นูขอถือกระเป๋าละ
กระเป๋าหลากเพิ่นแหมเบลอนึง บ่เอาแล้วเนาะกระเป๋าหลากกับกระปุกนี่เลยเนาะมันอันน้อยๆแหม
เบาเว้ย
เบาว่าซาน
หัวลงเหี่ยเขาเนี่ย
โว้ย
พ่อคือถือกระเป๋าหลักหนูจะไป ฮะ
อันนี้เอาของไว้ข้างในจ้ะของ
ไอ้เรื่องไม่ต้องใส่หนูเนี่ย
กระเป๋านั่งม่อนอะ เสื้อผ้านั่งม่อนแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้ง เดี๋ยวบ่เนาะ
เก็บเบิด
ไม่ไหวอย่าฝืนนะคะ
มาพ่อว่างว่างว่างสีลากอุ้ยพะแยงขาด ไม่ใส่บดีเลย ก็สีลากอยู่ ไม่มีมารยาทใคร
เอาวางไว้มันจะล่ม
นี่ได้สมการคนสวยไว้มาลำดับ
มา
ตอนนี้กินก้อยเนื้อกันนะครับตอนเย็น เนื้อ นี่ก็ส้มเนื้อ
ขอจักห่อไปกินอยู่บ้านหน่อย
อันนี้หญ้า
หญ้านั่นก็คือผัก
อันนี้ก็หญ้า นั่นอย่าพลาดไหมอันนี้มักพริก
บักพริกบักนาว
เบิ้งม่อนบนอ่ะม่อนคนยังลงมาแล้วนะ
โว้ย
เอาครัว เอ้ยใหญ่สมโนครัวกันครับ เบิ้งม่อนน้อยมันน่ะแบกที่นอนมาแล้ว
<laughs>
น้ำปลา ปลาล่า นี่
เต็ม
ทุกคน อย่าลืม
นี่ของเฮาเบิด
น้ำตาจ้าอย่าลืม
เป็นกลัว
แปรงสีแขว
แต่ฟัดกับอีหนู
มวนเลย
หม่อนมากเว้าบ่ม่วน
มวน100%แล้ว
โอ้
ประสานแหม
เป็นข้อมที่มวนที่สุดอะ
แบบ ม่วน ม่วนแฮง ม่วนเลิศเลอเพอร์เฟกต์
เข้ากับสิมานอนอยู่ทางนี้ก็ได้จ้า
ก็เฮ็ดให้มันปุ้งๆแบบนั้นแหละ
อยู่ตรงถือไข่แตกนี่ เนี่ยรถพุ่นน่ะ
เดี๋ยวถ่ายไปเบิ่งตอนเอาของลงจากรถอยู่ฝุ่นกันเลยจ้าตอนนี้กำลังเช็คเบิ่งว่าต้องเอาหยังไปแหน่ถ้าไปเจอกันอยู่ฝุ่นกันเลยจ้า
พ่อใช้ใช้เลย
ไป ตอนนี้ก็มาถึงบ้านที่เรียบร้อยแล้วจ้าหลังจากไปขนของมาตอนนี้ก็กำลังขนของเข้าบ้าน ไปจ้าคนจ้าอะไรไปต้องให้คนเอามาสิ ไปตระหนักจังเลยเอามาถือคนละครึ่งเร็วๆคนกลางคนละครึ่ง
นี่ของผู้ใดนี่
จัก
หมายเลขบัญชี
เย้ เร็วๆ
โอ้ยบ่แม่นอันนี้เป็นราคาที่เรียนหนู
โอ้โห เจ็บเอวไม่ได้
อันนี้ก็คือ
เดี๋ยวเอวรันปัดรันปัดรันปัด เร็วๆมาถือสายกันยังว่าโครงการคนละครึ่งแล้วเร็ว
กูถือกระเป๋า กูถือกระเป๋า
ก็ถือได
กูก็สิ้ตายก้อนมึงดอก คุณน่ะ ไอ้พ่อน่ะ ไอ้พ่อน่ะ
เร็วๆมันเบาๆนึงเด้เนี่ย
ไอ้พ่อ ไว้กูอย่าเพิ่งดู
ไป
พ่อ
หารับ
เปิดชื่อ
ไปจ้ะคนของอีก คน ตอนนี้คนของมาไว้ ก็เอา กระคุกกระปองปองแปงกระคุกกระมังปองแปง
ถูส่งมา
ขนเบิดตู้เย็นเลย
คนเบิดตู้เย็นเลย
ถูส่งมาส่งมา
อะไรกินได้คนว่าเบิดเลย
ถูส่งมา
หมดแล้ว
นี่มาเอาตรงนี้
มัน
ฮะ ไม่ยังอ่ะ
ยัดใส่แป้งถูแขว
กล่องข้าว
จริงปะเนี่ย
แล้วก็ไปขนต่อค่ะ
พ่อเป็นมันไปยังอยู่ ไปคิดว่าไปยังไง
พูดดิไว้
ว้าว
เอา อาบน้ำ
อันนี้ก็ไปเกือบคุณพ่อนะคะแล้วก็ขนไป แล้วก็ขนไปเอาทิ้ง
เอาไป ต่อเลยบอก
โอ้เวลา
ไว้
กวนไม่รู้
เอา
เกือบ
ไว้แล้ว
อันนี้จะสัมภาระ
อันนี้ก็คือไข่
หนูแบบโคกไม่น่า
อันนี้ก็คือปลั๊กไฟ ไปจ้า
ไข่ไก่ไข่ไข่ไก่ครับ
ไข่ไก่ด้วยครับไข่ไก่ อะ ปลั๊กไฟ
พ่อเรื่องเอาบ้างมันหนีเด้
เอาละ
คนอีกจ้า ใกล้แล้วแล้วจ้ามีของนิดเดียว ก็เป็นข้าวสารแล้วก็เสื้อผ้าปักหม่อนจ้า
กูบอกขอตู้เย็น
เพื่อหม่อนอุ้ยมีหัวส่งลิงพอนผุนนะเว้ย ไปจ้ะ เสร็จแล้วแปลนแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ก็ขนของเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้จ้ะ
อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์
กด subscribe
กด Subscribe
กดติดตาม
และก็กดติดเอา Subscribe กับติดตามกันเดียวกันนั่นแหละจ้าอย่าลืมกดนะจ้าแล้วก็กดกระดิ่งนำจ้าเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกหนูมันจังสิได้ขึ้นแจ้งเตือน ให้ได้เขามาเบิ่งกันนะจ้ามื้อนี้ก็ขนของเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวมื้อหน้ามาพบกับหนูใหม่บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย